ชมการไล่ลำ สวยๆงามๆครับศิลปะไทยจากพระเอกมากด้วยความสามารถด้านการแสดง พระเอกประสิทธิ์วงษ์นิลครับ วันนี้ให้เกียรติรับเชิญกับทีมงานการแสดงของพระเอกลูกกบเสียงหวาน ขอบคุณมิตรรักนักชมที่นั่งปรับเกียรติกับทีมงานการแสดง ลิเก เวทีใหม่ไฟสว่างครับ วงดนตรีภาคพร้อมเพรียง ลูกกบเสียงหวานรับใช้สู่สายตาที่รักและชมในคืนแรก เสนอท่านในท้องเรื่อง แม่ให้ข้ามาตามพ่อ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่นั่งประดับเกียรติกับทีมงานการแสดง
มนเทียนรัก จอมราช ประทับอาจ เอ ลิง องค์จอมกษัตริย์ สุขยิ่ง รักมีทุกสิ่ง พร้อมสิ้น
พระนรนรินทร์ ปิลนรา องค์อนุชา สูงศักดิ์ โอบอ้อมอารี มีใจรัก พระไม่ผิดหลักเล่นลิ้น
ผู้ที่ มีค่า นามว่าคุณคัง รับใช้ราชวัง ราชวัตร ดูแลนิเวศ ขีดประวัติ ทุกอย่างถนัด ทั้งสิ้น
ชื่อเสียงมีมา นามข้าคุณศรี หลับชัย ผู้มี นานมา ไม่เคย แนงนายรับใช้ ราชา ไม่สร้าง ปัญหา สามสิ่ง คุณคนหนุ่ม คนซื่อ ผู้ มีฝีมือแข็วคล่อง ทั้งเรื่องกระบี่ ตีกระบอง ดูแค่วคล่องตรงชิน แต่ไม่เหยียดยาม ทำยายันเฝ้าแต่กตัญญูตา ใจฟูกฟัก รักใครฟ้า ใหญ่ ใครมา กล้ามิน รักมีความสุข เหลือแสน มันอยู่ ยังแควน เม คิน
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจครับ
ถวายบังคมเสด็จพี่ด้วยพระเจ้าค่ะ
เอาไว้เด็กบังคมขึ้น
ถวายบังคมด้วยครับพระองค์ฟังเสียง